สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ aconztv มากันดึกเลยนะครับ วันนี้นะครับก็โอ้โหผมเองชวดคู่แฟนปืนนะครับ ใครเป็นแฟนปืนนะครับ ก็ผมดูเวลาผิดด้วยแล้วก็ติดธุระด้วยแหละนะครับ ก็เลยไม่ได้ดูไปนะครับ แต่ก็คาดไว้แล้วว่าก็คงจะชนะได้อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริง ๆนะครับ ก็ชนะไบรตันไปนะครับ แล้วก็ ตามจริงอ่ะผมเนี่ยไปโฟกัสคู่นู้นเลยนะครับ คู่ดึกของวันนี้ก็คือ ลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนปืนก็ต้องรู้อยู่แล้ว ว่าอยากจะต้องให้เชียร์ทีมไหนนะครับ ผมก็ต้องเชียร์แมนยูอย่างแน่นอน เพื่อที่จะได้ตัดแต้มนะครับ ตัดแต้มนะครับ แต่แอสตันวิลล่าก็มาแรงไม่แพ้กันนะครับ โอเคครับ ผมแบกเนี่ยมาหลาย take แล้วนะเพื่อนๆ ก่อนที่จะบันทึกได้ตัวคลิปนี้เรียกว่ากล้ามแขนฝั่งนี้น่าจะขึ้นแน่นอนแล้วของค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่มีเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xbox Series X หรือว่า PlayStation 5 ตัวรุ่น อ้วนนะครับ ตัวรุ่นอ้วนเนี่ยก็หยิบออกมายกออกกำลังกายแบบผมได้นะ ถ้าเกิดวางเอาไว้เฉยๆ แบบไม่ทำอะไรแล้วนะเพื่อนๆนะ แต่อันนี้อย่าทำตามนะเดี๋ยวตกหล่นขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะทำงานเข้า แต่ผมเองเนี่ยบางครั้งก็หยิบมาแทนดัมเบลได้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเครื่องเล่นเกม Xbox Series X นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen นะครับที่ดูแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลย ก็คือตัวที่ผมแบกอยู่นี่แหละนะครับ Xbox Series X ตัวนี้ที่ ค่อนข้างที่จะมียอดขายที่ถ้าหากไปเทียบกับ PlayStation 5 นะครับที่เป็นคู่แข่งตัวหลักของเขาเลยนะครับ เรียกว่าน่าจะแพ้กันแบบกระจุยแน่นอนแล้วนะครับ ขาดกันกระจุยแล้วเพราะว่าตัวยอดจำหน่ายตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 เนี่ยโอ้โห มันทิ้งห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แม้ตัวระบบ การเล่นเกมอย่างตัว Game Pass นะครับ Xbox Game Pass เนี่ยจะดีขนาดไหนในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ดูแล้วยังไม่สามารถที่จะทำให้ตัวยอดเนี่ยเริ่มตีตื้น PlayStation 5 ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ ก็คงจะประเมินกันได้แล้วนะครับ เพราะตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งเจเนอเรชันแล้วนะครับของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลก็อาจจะมองว่า โอกาสที่จะ เบียดเข้าใกล้กับตัว PlayStation 5 ในเจเนอเรชันนี้คงจะยากนะครับ คงจะยากจริงๆนะครับ เพราะว่าดูจากตัวยอดจำหน่ายเพื่อนๆก็จะเห็นกันแล้วนะครับว่า เรียกว่า PlayStation 5 กวาดแทบจะ ทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกแต่เครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับก็อาจจะ มียอดขายที่ ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีในประเทศบ้านเกิดเขานะครับ อย่างประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้ก็ต้องเอาใจช่วยกันนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆคนไหนที่ ใช้เครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series X หรือว่า Series S อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ต้องใจตุ้มๆต่อมๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันผ่านมาตั้งเกือบ 3 ปีแล้วนะเพื่อนๆ เรื่องของตัวโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับราคาเกมถูกสมัครอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะเริ่มที่จะมีเงื่อนไขหรือว่า การปรับเปลี่ยนที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวค่าบริการนะครับสมาชิกนะครับก็มีการปรับขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็จะไม่ได้แพงมากถ้าหากไปเทียบกับ PlayStation 5 นะครับหรือ ฝั่ง Nintendo นะครับแต่ตัวราคาเกมนะครับตอนนี้ก็มาบอกเพื่อนๆนะครับว่าหลายๆประเทศนะครับที่ ราคาถูกๆเนี่ยก็เริ่มมีการปรับในเรื่องของตัวราคาขึ้นมาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะตัวเกมใหม่ๆนะครับใหม่ๆนะครับอันนี้แหละก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวไทม์ไลน์นะครับของตัวระยะเวลานะครับเมื่อตัวเครื่องเกมคอนโซลเนี่ยมันออกมาได้สักระยะหรือว่าช่วงโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับที่ เคยใช้บริการกันมาแบบอย่างสุขสบายเนี่ยมันก็จะเริ่มค่อยๆจะหมดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับซึ่งถ้าใครที่ติดตามฝั่ง Microsoft นะครับ อยู่นะครับตัวของฟรีต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มมีเงื่อนไขเข้ามาเยอะแยะจุกจิกแล้วก็มีการตรวจสอบที่เข้มงวดขึ้นนะโดยเฉพาะใครที่เก็บแต้มสะสมเหมือนกับที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับว่าสมาชิก Game Pass เนี่ย เหมือนกับได้เล่นฟรีเลยนะเพื่อนๆที่เพื่อนๆจ่ายค่าบริการรายเดือนไปที่ว่าถูกแล้วนะแต่ถ้าคนไหนมีเครื่อง PC แล้วก็ใช้ฝั่ง PC ด้วยเนี่ยแค่เข้าไปกดรับตัวคะแนนในตัวเว็บเบราว์เซอร์ของ Bing นะครับในการค้นหาต่างๆเนี่ยก็จะได้ point มาแล้ว point นั่นนะมันก็สามารถที่จะเอาไป redeem เป็น gift voucher ที่ผมเคยไปแลกตัว gift voucher ของ Central นะครับมาให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่ามันสามารถทำได้นะครับอันนี้แหละเงื่อนไขตรงส่วนนี้มันเริ่มที่จะยากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะการเก็บตัวคะแนนนะครับเรียกว่าคะแนนเนี่ยเริ่มที่จะเริ่มให้น้อยลงทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็เงื่อนไขในการ search ข้อมูลเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมกรอกอะไรไปปุ๊บเนี่ยมันกดปุ๊บ enter ปั๊บเนี่ย คะแนนขึ้นทันทีนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันจะมีช่วง delay นะครับการคงจะเอาไว้กัน bot นะครับ ในการคนที่ใช้พวกคำสั่งในการ ใช้ bot เหมือนกับว่ากดคลิกทีเดียวปุ๊บคุณไม่ต้องมานั่ง search แต้มสะสมในวันนั้นคุณได้ไปเลยใช่ไหมครับมันจะมีตัว delay ไว้อยู่นะครับประมาณสัก3วินาทีถ้าเพื่อนๆ search ค้นหาข้อมูลปุ๊บถ้าจะ search อีก ไม่ถึง3วินาทีเนี่ยคะแนนจะไม่ขึ้นนะครับต้องรอประมาณ3วินาทีซึ่งอันนี้ที่ผมสังเกตได้มันน่าจะมาสักประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับในเงื่อนไขตัวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับของทาง Microsoft ที่เพื่อนๆเคยได้กันมาอย่างดิบดีนะครับง่ายๆนะครับมันก็อาจจะเริ่มหมดเวลาแล้วนะครับอาจจะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับอันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลข่าวสารที่ออกมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล ฝั่ง Xbox Series นะครับเกี่ยวกับตัวยอดขายที่สรุปมาล่าสุดในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยนะครับของตัวเว็บไซต์ VG Chart นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้าไปเจาะลึกนะครับของแต่ละเดือนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในตัวเว็บไซต์เขาได้นะครับเขาจะมีการ เก็บรวบรวมข้อมูลการจำหน่ายเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen หรือว่าจะเป็น Nintendo Switch นะครับเอาไว้แทบจะทุกเดือนนะครับแทบจะทุกเดือนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เชียร์เครื่องเล่นเกมตัวไหนอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลกันได้นะครับอันนี้ผมเองถือมาโอ้โห หนักใช้ได้นะครับหนักใช้ได้นะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปกับกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็คงดู ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ดึกคู่นี้นะครับเอาใจช่วยกันนะครับทั้ง2ทีมเล่นให้สนุกนะครับถึงแพ้ชนะยังไงไม่สำคัญแต่ขอให้เปิดเกมบุกเอาให้เต็มที่นะครับยังไงก็เอาใจช่วยทั้ง2ทีมแต่เชียร์มากที่สุดก็ต้องเป็น แมนยูนะครับแมนยูนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ